สวยงามมากๆ อุ๊ย หลุดมือ กำลังงามเลยครับ สอง สี่ บู๊ ฟังเสียงพี่น้อง สี่ดอก สวยๆ ดอกนี้งามครับพี่น้อง ห้าดอก เป็นเงาเลย อุ้ย สุดยอด งามงาม งามหลายพี่น้อง งามหลาย งามแฮง จุ่มนี้สามงามๆ ครับ สี่ อุ้ย ม่วงๆ เลยครับ สีสวยครับ สวยงามมาก สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคน เอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ วันนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเห็ดขมครับ แต่เขาเจ้าเก็บสองสามมื้อแล้วแหละ สิทันเพิ่นบ่ <laughs> พิกัดเฮากับมื้อนี้ครับ ป่ากฐินณรงค์ หลังวัดตากแดด ตำบลเบิด อำเภอรัตนะครับ หมู่เพิ่นเก็บสองสามมื้อแล้ว สิมาเบิ่ง สิหมานคือหมู่เพิ่นบ่ ครับ เฮ็ดเวียกอยู่นา ยังบ่ทันแล้วอยู่ครับ แล้วมาเลาะป่าอีก ส่วนมากป่านี่เพิ่นก็สิเป็นป่ากฐินณรงค์ ก็เป็นต้นไม้รวมๆ ครับ ก็บ่แม่นเห็ดป่ายูคาโดยเฉพาะเนาะครับเนาะ เป็นป่ากฐินณรงค์ ป่าไม้รวม ต้นไม้ทุกอย่าง แต่เพิ่นออกเห็ดขม ออกเห็ดเผิ้งขาลาย เผิ้งคาม เพิ่นออกเห็ดป่านี่ เห็ดนาแล เอา พอเห็ดละโงกขม <laughs> โอ้ย ละโงกขม
เออ โอ้ ไป
เผิ้งขมพี่น้อง อุ้ย ขา สวยงามมาก
สวยงามจังทาน
อ่ะ ตัวที่สองครับ ละโงกขมก็มีแล้วบัด
เออ มดแดงกัดกา
บอกว่าอย่าหัวขวนจังซั่นแหละ ก็ยังมาทันตา ถุงม่วงๆ ครับ โอ้ ทางพุ่น โอ้ย แต่ดอกงามๆ ครับพุ่น สี่ห้าดอกครับ
สวยจัง
สี่ห้าดอกสวยๆ เอ้า มันสี่ห้าดอกเด้อครับ บ่แม่นสี่ห้าดอกเด้อ เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งก่อน
พี่
พี่ มาทางพี่อีกพี่ นี่สอง นี่ครับ โอ้ย มีแต่ถุงกำลังงามเลย พี่ หมานแล้ว พุ่น พี่ เอา เก็บเลยบัดนี้ หมานแล้ว ม่วงๆ เลยครับ กำลังม่วงๆ เลย โอ้ย กำลังงะ บ่ทันได้บานเต็มที่ กำลังสวยงามเลย มาถึงจังหวะเลยครับ
ถือโง่ถือเกี้ยงนี่ นี่ โอ้
แล้ว หนานแล้ว จะดอกกำลังม่วงๆเลย หนาๆขายาวๆครับ สวยงามมาก ใส่กำลังงามเลยครับ ใส่ตลาดกำลังต้องการ เอาขึ้นเอานี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวขยับที่ก่อน เอาตัวนี้สามครับ ขายาวๆอัดลาดเลย ลงมาไต่ใบไม้สิเห็นแต่หัวพะวออยู่ จักดอกเท่านั้นแหละ เห็นดอกหนึ่ง ทางนี้เห็นดอกหนึ่ง ดอกนี้จะสุดยอดครับ ขายาวมาก นี่งามคักเลย คู่นี้ก็สวยๆ ยังไม่หมด ไปต่อครับพี่น้อง ยังบ่ทันหมด คู่นี้ก็งามๆ ขายาวๆครับ ดอกม่วงสวยๆทั้งนั้น อย่าเพิ่งมาอีกญาติพี่ทั้งพี่ ทั้งพี่สาม สามสี่หน่อยๆ
ถึง เก็บยาก ขาแม่
ให้เพิ่นหนาขาเลยยาวครับ สีงามสุดยอดเลยครับ ดอกก็สวย สีก็สวย ขายาวลงสวงลังซาง จุ่มนี้สามงามๆครับ สี่ก็ดอกหน่อยเพิ่น เป็นเงา อุ้ย หม่องนี้ก็งามครับ กำลังมองเลย พี่ เฮ้ย อุ้ย ไหลมาจากหุ่นละญาติ มาจากญาตินาง
พี่
มาสดจังหวะ กำลังงามๆเลยครับ
ขานี่
ดอกม่วงๆ ขาสวยๆเลย ขายาวๆอวบ
ๆ ฉันไปไม่ได้
โอ้ยเสือเพิ่นเป็นขาวๆอยู่
เนาะ โอ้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 ค่ะ
เสือหน่อย
ค่ะค่ะพี่น้อง
เสือหน่อยเป็นขาวๆเลยครับ
มันออกอีกเนาะ งามงาม โอ้ยงามงาม
ข้างในดอกนึง
นี่ นี่งามครับ งามครับพี่น้อง
เอ้ยจุ่มนี่ญาติ
งามเทนอสมางามเทนอ
เอ้ย
อุ้ย
สุดยอดสุดยอด
เบิ่ง
สุดยอดที่หมูเพิ่น น้ำเดี๋ยวค่อยๆเปิดได้อะ เพราะแนมเห็นหลายดอกอยู่ อุ้ยขา
อุ้ย
ใบไม้เพิ่นหนาอันดอกหนึง เพิ่นสิคุ้มดอกให้วิดใบไม้เนาะพี่น้อง ขาเงา ก่อนคนสอง
เอาแต่ดอกเห็น สาม
สองสามหูยแต่ละดอกพี่น้อง
สุดยอด
สุดยอดเลย สะอ่อนสะอ่อน อ่อนซ้อนหลายดอกงามครับ ใบไม้เพิ่นหนาขาเพิ่นเลยยาวพูดเห็นบ่ใบไม้บังบ่ทันวิดใบไม้อยู่พี่น้อง
เห็น ขาโอ้
หาดอกเลี้ยงกันมีแต่ดอกงามๆ ทั้งดอกทั้งขาใส่นี่บ่ต้องห่วงเลยครับ สุดยอดเลย พอดอกนี้เราจังอ้อมไปฟังต้นไม้ทั้งนั้นต้นไม้น้อยต้นนี้ ดอกนี้กัน โอ้ถ้าผุนงามๆเห็นบ่ มันที่ล่ะ ดอกน้อยก่อนก็ได้ พี่น้อง กำลังงามๆเลย นี่แหละเขาไปข้างใน ที่หาดอก เห็นบ่เจ้าขา
น้ำพี่น้อง
คู่หนึ่ง เดี๋ยว คู่นี้สวยๆ ข้างในคนสองหรือสาม เอา สี่พุ่น โอ้ ว่าแต่สอง สี่
ไปไกลๆ เลยเขา
อ่ะ อนุญาตดุดมาหยาบ ของน้ำมีเขือง อุ้ย ขา ตาเพ็งเก็บเอง สี่ดอก ตรงห่วงเลยขาครับ โอ้ สี่ห้าดอก ตัวดอกงามครับ สวยงามมาก อุ้ย ม่วงๆ เลยครับ สีสวยครับ อุ้ย กี่หน่อยเอาไว้ให้มันใหญ่ พี่ เอาดอกใหญ่เลย จุ่มสาม มันเป็นเงาเลยครับ
โอ้ ติดตา โอ้ย เก็บยากแท้
นี่งามครับพี่น้อง ห้าดอก เหลือสี่ จุ่มนี่ เป็นเงาเลย อุ้ย สุดยอด งามงาม งามหลายพี่น้อง งามหลาย งามแฮง ขายาวๆ
อยู่นี่หูเนาะ เว้าดังบ่ได้พี่น้อง
จุ่มน้อยเพิ่น สาม สองครับ สอง
พี่ พี่ เดี๋ยวถ้าเอา
สวยงามมาก โอ้ ดอกม่วงดอกนึง เลยมาแล้ว ม่วงเลย
ใบไม้เพิ่นหนาเนาะ
ไม่หนาก็ขาก็ยาวแล้ว นี่จุ่มงามๆ เลยครับ
เอาตัวนี้ก่อน
เงาเป็นเงา นี่ก็เงาครับ เก็บหลายยาวมาเลยครับ ผมเดียวเต็มกะต่าละ ตัวที่ห้า มันบานหมด เหลือกะต่าแล้วพี่น้อง มันบานส่ำดอกนี่ นี่แม่โปเพิ่น จะใส่นี่แหละตลาดต้องการ ถ้าเป็นบานส่ำดอกตรงนี้เต็มกะต่าแล้ว ดอกนี้ อีกตุ่มนี่ สีม่วงๆ ขาอวบๆ เลยครับ มีสาม พี่ ไฮไลท์อยู่จุ่มพี่ <laughs> จุ่มนี่ห้าหกดอกเลยครับ เงานี่ เป็นเงา เป็นเงาเลย เฮ้ย เฉพาะตัวเพิ่นใหญ่ก็หกเจ็ดดอก พี่ ซุมที่บ่ใหญ่ <laughs> แม่โปเพิ่นใส่นี่เต็มตาแล้ว
<laughs> แค่นี้ก็สิเต็มแล้ว
แต่ส่ำนี้ยังสิเต็มแล้วครับ ขนาดบ่บาน เฮ้ย สุดยอด ทำไมขึ้นหนาครับ ก็เลยยาว ขาขาวๆ ม่วง คู่แฝดครับ ระโงกหินครับ แกงแซ่บชนิดหนึ่ง หรือว่าเห็ดยูคาขาว เพิ่นมีสองสี เห็ดนั่น สีขาวกับสีดำครับ แกงแซ่บเหนียว ดอกที่สามครับ อีกสองกำลังบานครับ ดอกนี้ก็สี่ห้าดอกครับ เป็นเงาเลย ตามด้วยตูมสวยๆ สาม สี่ดอกครับ โอ้ย คู่ครับ สีม่วงๆ เลยครับ อุ้ย ดอกสุดยอดเลยครับ จุ่มนี้อีกสาม จุ่มพุ่นอีกสอง อีกสองงามๆ ครับ จุ่มสามแล้วมาจุ่มสอง จุ่มสองแล้วมาจุ่มสี่ครับ จุ่มนี้สี่ เบิ่งเงานี่พี่น้อง เบิ่งเงานี่ อุ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดดอกครับ สวยงามมากๆ เลย สวยงามมากๆ อุ๊ย หลุดมือ กำลังงามเลยครับ สอง สี่ บู๊ ฟังเสียงพี่น้อง สี่ดอก สวยๆ เงานี่แปด ซ่อนขาพี่น้อง ขาใหญ่ขาอวบจังเลย ดอกกระม่วงงามคัก มันขึ้นหนา สรุปความหมานมื้อนี้ครับ มาพ้อสองหุ่ม หล่นกะต่าเลยครับ เต็มกะต่าพูนโจโก้เลย มาสบจังหวะคนบ่ทันเข้าครับ สองหุ่มรู้เรื่องเลย มีแต่ดอกม่วงๆ ขายาวๆ เลยครับ ใบไม้เพิ่นหนา เพิ่นเป็นหลุมใต้ฮ่มไม้ ถือว่าฟลุกว่าหมานสุดยอดเลยมื้อนี้ อลังการงานเห็ดขม พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ คลิปนี้ถือว่าหมานสุดๆ เลย สองหุ่มรู้เรื่อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกะยานมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้มาเลาะป่ามาพ้อเห็ดขม หมานเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ